กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อกันแล้วพี่น้องหลังจากห่างหายไปหลายวันช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง วันนี้วันที่สิบหกพี่น้องเป็น เลยสงกรานต์แล้วแต่ฝั่งลาวมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเด้อวันที่สิบหกเด้อพี่น้องเด้อ เฮาพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศหลังสงกรานต์เนาะมันก็จะเงียบเหงาประมาณเลยพี่น้อง คนอาจจะเล่นน้ำเหนื่อยหรือกลับบ้านกันยังมาบ่ฮอดกรุงเทพเนาะตอนนี้ขาเขาน่าจะเต็มแล้วแหละรถ กลับเข้าสู่กทมเนาะ ดังนั้นดูคนมันเงียบมันเหงา มันเศร้าๆหงอยๆมัน บ่คือตอนก่อนสิฮอดสงกรานต์มันจะครึกครื้นนิดนึงพอหลังมันจะเงียบแบบนี้นะ อันนี้ไม่ซอยเฮาสิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่ง ในถนนด้วยกันพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดเป็นจั่งใดมันคึกคักว่าถนนนี่คือสิโล่งแรงมื้อนี้ อืม มื้อนี้วันหยังวันวันอังคารแล้วพี่น้อง สภาพถนนก็ เมื่อวันสองวันนี่เงียบเหงาบ่ว่าคึกคืนมาหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ สภาพถนนเหมือนที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง รถก็สิโล่งๆแต่ร้านค้าร้านขายเริ่มกลับมาเปิดแล้วเนาะ บางร้านเขาก็หยุดไปตั้งแต่พู้นตั้งแต่วันที่ สิบสองเนาะสิบสองเขาก็ปิดแล้ว หาสิบหกมาเปิดกัน แต่ถนน กรุงเทพคนยังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะคนออกต่างจังหวัดกันหลาย ลาดพร้าวขึ้นชื่อว่ารถติดนี่นะรถวิ่งสะดวกสบายแฮง โล่งเลยนี่ ถนน อ้าย เจอแต่ลูกแต่ยางตลอดเลยพ่อใหญ่ โอ้ฟุตบาทเพิ่นร่มดีร่มเย็นดี ขับรถได้ตามใจมักเลยนะครับรถมอไซค์อะไรมัน ถนนมันโล่ง <laughs> ทางที่เพราะว่าลาวไปเฮ็ดงานตลอดอยู่ทางนะพี่น้องปั่นแบบนี้ซุมื้อปั่นกลับไปกลับมา เราบ่ลงถนนเราตามในฟุตบาท ปกติแถวนี้เขาเล่นนะเขาเล่นน้ำหมดเลย แต่มื้อนี้บ่มีเลย เงียบกริบ เอ้ย นี่หม้องรถหลายๆรถก็ยังเงียบเลยยังเงียบเลยพี่น้องเอ้ยปกติตรงนี้รถสิหลายหลายหม้องนี้ มาดูนี่รถเงียบเงียบ โล่งเลยโอ้ยลมเย็นดีในหม้องนี้ เงียบดีพี่น้องเอ้ยสภาพรถวิ่งกัน สะดวกสบาย <laughs> รถวิ่งในถนนยังบ่มีเลยฮะดิ สุดๆ มื้อนี้พ่อบ้านลาวก็มา แมคโครคือเก่าพี่น้อง เพราะว่า มันดูเนื้อเป็ดเนาะสิไปเฮ็ดหยังนะ เมียสิไปเฮ็ดอ่าผัดตะไคร้บ่หรือเฮ็ด เป็ดไต้น้ำ ประมาณนี้ล่ะ ฮู้ว่าสิมีบ่ในแมคโครนี่เป็ดนี่ ก็มีทุกครั้งแหละกลัวมัน หมดแล้วว่า ฮอดแมคโครแล้ว ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยอยากให้ฝนตก ฝนมันก็บ่ตกนี่กรุงเทพนี่ใจดี เอาสิเข้าไปเมืองเป็ดกันว่ามีบ่ ปั่นมากก็หิวน้ำอยู่เนาะ แมคโครมันเฮ็ด สวยงาม บรรยากาศหลังสงกรานต์แมคโครก็น่าสิเงียบเหงาคือกันล่ะ รถก็น้อยๆ ผู้คนไปเล่นสงกรานต์มาเมื่อยเนาะ แต่ที่ลาวมื้อนี้มันเป็นมื้อสุดท้ายแล้วยังเล่นกันบุ่มบั่มบุ่มบั่มอยู่เด้อ หลวงพระบาง ตอนนี้อยู่มาที่แมคโคร ลาดพร้าวบางกะปิเนาะพี่น้องเนาะ มีจุดเดียวนี่แหละใครๆก็มาหม้อง เอาขับรถเข้าไปเลย บ่สนใจ จอดตรงไหนเนาะจอดหม้องเดิมมาเลย ตอนนี้พอมาลาวก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องมาเมืองฝั่งนี้ ฝั่งขาเขารถยังเหมือนหลายอยู่มันขาเขาคือ เขาขาจะได้ขาเขาเขาไปในเมืองอะนะเขาไปในเมืองกรุงเทพมันรถก็ยังพอมีอยู่นี่พอถึงมาแล้วตอนเวลานี่ มื้ออื่นหรือว่าอีกสองวันข้างหน้า คือสิเป็นปกติละถนนมานี่รถเริ่มเข้ามากันแล้วพี่น้องแต่ฝั่งนั้นยังโล่งๆอยู่ฝั่งพุ่น ยังโล่งๆอยู่ เขตนี้ต้นไม้หลายชุ่มชื่นดีไอ้ฟุตบาทเนี่ย สบายมากพี่น้องเอ้ย ลมดี ปั่นรถไปปั่นรถผม สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ประเทศไทยดีๆอย่างหนึ่งคือ รถจอดในฟุตบาทบ่มีรถพวกรถ กระบะรถใหญ่เนาะจอดในถนนนี่บ่มีเข้าไปจอดถ้าจอดปุ๊บ กฎหมายบ้านเพิ่นคือ ตำรวจไปเห็นล็อกรถปั๊บ มันทำให้ถนนมันโล่งมันงามสะอาดงามตานะ แต่บ้านพอบ้านลาวนะคือ ถนนสี่เลนนะแต่ใช้ได้แค่สองเลนที่เหลือรถจอดหมดเลย เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าเรามาให้เมืองเวลานี่วันหลังสงกรานต์มื้อนี้ก็วันที่สิบ สิบหก วันหวยออกนำมื้อนี้จะได้ขอตัวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้ว่าลาวนำแน่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเด้อสบายดี